เกิดอะไรขึ้นกับตลาด crypto และกระดานเทรดอย่าง Binance กันนะครับ ที่มีข่าว FUD อย่างหนาหูในช่วงนี้ทำให้ BNB มีการร่วงยับเยิน คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin รวมถึงเอาคอยเพื่อนๆเตรียมรับมือกับความผันผวน จากการประกาศตัวเลขในสัปดาห์นี้ที่สำคัญที่สุดในรอบปีห้ามพลาดครับ น่ากลัวขนาดนี้ จิบกาแฟรอแล้วกันฮะชน
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาวคลิปตีเคเลโซ cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะ วันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งวันหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆต้องเตรียมรับมือกับความผันผวนกับตลาด crypto จากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ แต่ก่อนอื่นครับผมก็ฝากเพื่อนๆมาเทรดที่ Bybit เนาะ เพื่อนๆจะได้รับโบนัสฟรี สามสิบห้า USDT เพียงแค่คลิกที่ลิงก์แนะนำของผม จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้นะ แล้วเพื่อนๆทำให้ครบทั้ง สี่ ข้อเนาะ ก็รับโบนัสฟรีกันไปเลยนะครับ ลองเปิดใจใช้งานการเทรดที่ Bybit กันดูนะ ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงวันนี้เนี่ยตลาดค่อนข้างมีความผันผวนนะ จาก Bitcoin อยู่ที่ช่วงประมาณการร่วงลงไปในเมื่อวานนี้นะกลับขึ้นมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย อีกแล้วนะ ก็มีการบวกขึ้นมากว่า สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า BNB เนี่ยสิครับก็มีการลบไปกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์จากข่าวต่างๆนะครับที่มีความกังวลของ Exchange ของเขาเองนะก็ไม่รู้ว่าเป็นจากข่าวจริงหรือข่าวอะไรนะครับ ก็ระมัดระวังกันไว้แล้วกัน ก่อนอื่นเพื่อนๆฟังมุมมองของผมกันเนี่ยผมขอแค่คนละไลค์คนละเมนต์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดไลค์แล้วคอมเมนต์แล้วก็มาฟังมุมมองของผมกันเนาะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นปุ่มกดไลค์สีแดงนะเพราะว่าต้องเตรียมตัวรับมือกับความผันผวนกับการประกาศตัวเลข CPI ในช่วงวันนี้ด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ ดี เอ็กซ์ วาย กันก่อนนะครับ ซึ่งจะส่งผลแน่นอนกับวันนี้จากการประกาศตัวเลข CPI นะ ก็คือถ้าต่ำกว่า เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ย มีโอกาสแหละที่ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยจะ dump นะครับ หรือจะร่วงนั่นเองนะ จะทำให้ Bitcoin เนี่ยพุ่ง ส่วนถ้า CPI ออกมานะครับ และสูงกว่า เจ็ดจุดเจ็ด เนาะ ก็มีโอกาสการจะทำให้ Bitcoin ร่วงนั่นเอง แสดงว่าเอาง่ายๆครับ ต้องลุ้นให้ CPI เนี่ยต่ำกว่า เจ็ดจุดเจ็ด นะ ถึงจะทำให้ Bitcoin มีโอกาสพุ่งนั่นเองครับ เพื่อนๆก็จับตาเราดูตัวเลขแล้วกันนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้อนาคตนะครับ ซึ่งในเมื่อเราไม่รู้อนาคตนะ ผมก็มองเป็น pattern ไว้ก่อนแล้วกัน ก็คือยังอยู่ในมุมมองของ Megaphone Pattern เหมือนเดิมนะ ที่ผมยังคงมองไว้นะครับ การที่ร่วงลงมาเมื่อวาน ก็ยังไม่ได้ทำ lower low อย่างที่เราได้คุยกันไว้เนาะ ก็คือถ้าทำ lower low เนี่ยเราก็ค่อยคัดนะ มุมมอง Megaphone เนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่จะ confirm Megaphone จริงๆเนี่ยจะต้องมีการเบรกผ่าน trend line ที่สำคัญสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แสดงว่ามุมมอง target ของ Megaphone Pattern นะ ถ้ามันเป็นมุมมองนี้นะครับ มีโอกาสนะที่จะขึ้นไปถึงช่วงประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย กรณีที่ขึ้นไปแล้วพักตัวได้เนี่ย ผมจะมองว่า target ถัดไปนะ ขึ้นไปและพักตัวได้ ผมจะมองว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อ target ถัดไปผมก็มองไปที่ช่วงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย จนถึงช่วง หนึ่งหมื่นเเก้าพัน เป็นการขึ้นไป test แนวต้านสำคัญของ trend line ได้อยู่นะครับ จะเป็นมองเป็นการขึ้นไป test ได้อยู่ แต่ผมยังมองเป็นการขึ้นไป test เพื่อลงต่อในภาพ long term ได้อยู่นะ ถึงแม้จะขึ้นมาถึงโซน หมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้จะเป็นมุมมองของ Megaphone Pattern รวมถึงมุมมองของ Head and Shoulder ด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น Target ของ Head and Shoulder นั่นแหละเนาะ ถ้าเราได้ลองวัดกันก่อนหน้านี้นะ ผมก็จะตีคร่าวๆนะครับเห็นไหมว่าก็จะอยู่ใกล้เคียงกัน ถ้าเขาไม่ได้ไม่ได้ปิดหลุดกรอบ sideway ก็ผมมองว่าให้ run trend ต่อไป ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็วิ่ง sideway นั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสักเท่าไหร่ แสดงว่ามุมมองของ rising wedge เนี่ยเราอาจจะตัดออกไปก่อน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขากลับมายืนบริเวณ trend line ที่สำคัญที่เป็นแนวรับของเขาได้ ส่วนทีนี้เนี่ยในภาพ long term นะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมทำเป็น channel เอาไว้นะครับมากมายพอสมควรนะซึ่งสิ่งสำคัญเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผมทำเป็นค้อนทอทุบเอาไว้เนี่ยแล้วก็จะเป็นมุมมองของ bear flag ทำเอาไว้อยู่ bear flag เนี่ยคือ pattern ที่จะเป็นขาลงนะครับ ถึงแม้เขาจะ sideway ขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยยังเป็นการ sideway ขึ้นมาถึงเนี่ยเพื่อที่จะลงต่อได้อยู่นะครับหรือแม้จะขึ้นมาถึงช่วง หมื่นเก้าพัน ก็ตาม สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้เนี่ยมันก็คือว่าพฤติกรรมของ Bitcoin เนี่ยเพื่อนๆอาจจะตื่นตระหนกตกใจว่าเราตกรถแล้วหรือเปล่า การที่ Bitcoin จะดีดตัวกลับขึ้นไปเนี่ยดีดไปได้ถึงไหนและเมื่อไหร่ล่ะ Bitcoin จะเป็นขาขึ้นสักทีนะครับผมก็ได้ทำกรอบเอาไว้แต่ละกรอบเนี่ยนะครับจากการที่ Bitcoin เนี่ยมักจะร่วงลงมาจากการปิดหลุด trend line ผมลองวัดจากจุดที่หลุด trend line เนี่ยวัดลงมาหาจุดต่ำสุดที่เขาเด้งลงมานะครับผมหมายความว่าการเด้งลงลงมาเนี่ยแล้วเด้งกลับขึ้นไปคืนเนี่ยมักจะไม่เกินแนวต้าน Fibo ที่ ศูนย์จุดห้า ครับเพื่อนๆคือมันร่วงลงมาหนักจริง แต่การ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยไม่ค่อยเกิน ศูนย์จุดห้า ฟิโบนัชชีนั่นเองครับ ไปเนี่ยผมจะลองวัดจาก wedge นะครับที่เราได้ร่วงลงมานะหรือ rising wedge นะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยมา test บริเวณโซน ศูนย์จุดห้า ฟิโบนัชชีพอดีนะครับสุดท้ายแล้วราคา Bitcoin ก็ร่วงลงต่อครับ ผมก็วัดฟิโบนัชชีไว้ให้นะครับเนี่ยจุดที่ฟิโบนัชชีที่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยเราจะเจอกันที่ประมาณไหนครับเดี๋ยวเรามาเลื่อนลงมาแบบใกล้ๆหน่อยเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับ ก็จะอยู่บริเวณโซนนี้ครับ หมื่นแปดพันสี่ร้อย ดอลลาร์ โดยจะประมาณจะเป็นแนวต้านของฟิโบนัชชีที่สำคัญที่ Bitcoin ในหลายๆ รอบที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สามสี่ รอบนะครับ ขึ้นมาถึงโซนนี้เนี่ยเรามักจะไม่ผ่านครับ สุดท้ายก็คือร่วงลงอย่างต่อเนื่องประมาณ ยี่สิบ จนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ แสดงว่ามุมมองที่ Bitcoin อาจจะขึ้นไปถึงไอ้หมื่นแปดพันสี่ร้อยหรืออาจจะ หมื่นเก้าพัน ตามแนวต้านฟิโบนัชชีที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยก็เป็นไปได้ แต่การขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นจุด ที พี ของเพื่อนในภาพระยะสั้นก่อนก็ได้นะครับสำหรับราคาไทยนะถ้าผมผมวัดฟิโบนัชชีนะครับก็มีโอกาสราคาขึ้นไปถึงสักช่วงประมาณ หกแสนแปดหมื่น นะ แต่ผมแอบมองว่าราคาไทยเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรเนาะผมก็เลยไม่มั่นใจราคาไทยสักเท่าไหร่นะผมก็ให้มุมมองไปที่สัก หกแสนสี่หมื่น จนถึงช่วง หกแสนแปดหมื่น แล้วกันครับถ้าประกาศตัวเลขออกมาและดีนะครับดีต่อ Bitcoin นะผมจะมองเป็นประมาณนี้ครับอ่ะต่อไปก็เป็น ethereum นะผมก็ได้บอกไปแล้วว่าว่าถ้ายังไม่หลุดกรอบ ช่วง trend line รับสำคัญสีแดงของผมเนี่ยก็ไม่ต้อง cut เนาะผมยังมองเป็นขึ้นได้อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับยังคง run trend ได้อยู่ฉะนั้นแล้วใครที่ถืออยู่ก็ลอง run trend ต่อไปครับสำหรับราคาไทยเช่นเดียวกันเนาะ ethereum ก็ยังไม่ได้หลุด low เดิมนะครับและก็ยังคงอยู่บริเวณ trend line ขาขึ้นอยู่ก็ให้ run trend ต่อไปนะครับทิ้งท้ายที่เหรียญ BNB ด้วยกันนะครับที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนาะส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ได้เข้าไปช่วงนี้เนาะเพราะว่ามองเป็น falling wedge นะครับแต่สุดท้ายมันก็ผิดมุมมองของผมเนาะผิดคาดของผมนะครับผมก็ได้ cut ออกมาแล้วเหมือนกัน short term เหมือนกันครับผมมองว่าให้จับตารอดู low เดิมเหมือนกันครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขายังไม่ค่อยหลุดนะเพื่อนๆจะเห็นว่าไส้เทียนเนี่ยทิ้งเอาไว้อยู่เสมอนะครับอาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปก็ได้ สามร้อยห้า ดอลหรือ สามร้อย ดอลเนี่ยนะครับจนถึงช่วง low เดิมที่ สองร้อยห้าสิบ ดอลโดยประมาณนะเพื่อนๆอาจจะเทรดในกรอบ sideway แบบนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นชัดเจนว่าเขาวิ่ง sideway อยู่ในกรอบประมาณนี้นะถ้าเราหยิบย่อยลงมาดูนะครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีอะไรมากมายนะแต่ถ้าหลุด low นี้นะครับ ผมมองว่าควรจะต้อง cut เนาะข่าวที่มันเสียหายๆเนี่ยมันอาจจะเป็นจริงก็ได้นะแต่อันนี้ผมไม่รู้นะครับเราดูในเชิงเทคนิคนะหลุดสองร้อยห้าสิบเนี่ยผมมองว่าควร cut นะครับเพราะว่าจะเป็นการทำ lower low เนาะนะครับก็จะเป็นเทรนขาลงทันทีครับอ่ะสำหรับราคาไทยก็จะไม่ค่อยเสถียรนะผมก็จะมองว่าถ้าเป็นหลุดช่วง low เดิมตรงนี้นะครับช่วง แปดพันแปดร้อยหกสิบ แล้วกันครับผมมองว่าควรจะต้อง cut นะถ้าปิดแบบเต็มเต็มแท่งนะครับและใครที่อยากให้การสนับสนุนผมนะครับอยากวางแผนเทรดไปกับผมเนาะเพื่อนๆต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นนะครับกดสมัคร ที่หน้าช่อง YouTube ของผมได้เลยนะครับเดือนละสามร้อยบาทขึ้นไปมุมมองของผมและแผนการเทรดของผมทั้งหมดจะอัปเดตไว้ในชุมชนของช่อง YouTube ครับแล้วก็เรามาสรุปทิ้งท้ายมุมมองของ Bitcoin ในมุมมองของผมแล้วกันนะครับซึ่งภาพใหญ่ๆเนี่ยผมยังคงมองเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น pattern ของ descending triangle นะผมก็มักจะพูดอยู่บ่อยๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าเราวิ่งบีบแคบเข้ามาเราล่วงหลุดแนวรับสำคัญนะครับด้านล่างตรงนี้นะก็จะเป็นกรอบนี้นะครับตรงนี้มองเป็นการกลับขึ้นมา rebound เนาะก็คือช่วงปัจจุบันนี้นะครับที่จะเด้งขึ้นมาถึงตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน จนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย โดยประมาณ ยังมองว่าเป็นการขึ้นมาชนแนวต้านเพื่อลงต่อได้อยู่ครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าในภาพใหญ่เนี่ยเรายังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับ sideway ยก high ยก low มันเป็นโครงสร้างขาลงที่ชัดเจนมากๆครับและเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ากรณีที่เราถึงแม้จะขึ้นมาถึงช่วงประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย เนี่ยนะครับยังเป็นการขึ้นมาชนแนวต้านของไส้เทียนนะหรือแท่งเทียนที่เราปิดต่ำกว่านะครับก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นะครับโซนนี้เลยนะครับก็จะมองเป็นการขึ้นมาชนนะครับ เพื่อที่จะลงต่อได้อยู่เหมือนเดิมครับก็จะเป็นตามโครงสร้างที่เขาขึ้นลงขึ้นลงปกตินะครับซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะว่าโซนที่มีนัยสำคัญเนี่ยที่จะรอรับเราอยู่เนี่ยมันอยู่โซนด้านล่างนั่นเองเนาะ เอ่อก็ในเชิงเทคนิคของผมเนี่ยผมมองแบบนี้เนาะมันเป็น downtrend ชัดเจนนะครับจนกว่าว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยจะทำพฤติกรรมแบบนี้ครับก็คือการที่เบรกขึ้นไปแบบนี้เลยและพักตัวแบบนี้ได้นะผมจะมองว่าแนวโน้มขาลงของ Bitcoin เนี่ยจะเริ่มหายไปครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆลองดูภาพดีๆนะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน descending triangle ที่ผมได้ทำให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วเราเบรกหลุดล่วงขึ้นมา test เพื่อลงต่อได้อยู่นั่นเองครับฉะนั้นกรณีขาขึ้นกรณีเดียวที่ผมจะมองว่า Bitcoin จะกลับตัวนะครับส่วนตัวของผมนะผมจะมองเป็นกรณีในภาพแบบนี้เท่านั้นครับตามลูกศรสีเขียว ของผมเท่านั้น ยังไงอย่าลืมมาเปิดใจใช้งานการเทรดที่ Bybit นะครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมที่นี่เนี่ยถูกที่สุดแล้วเนาะ ลองเปิดใจใช้งานกันดูครับ คลิกที่ลิงก์แนะนำของผมใต้คลิปด้านล่างได้เลย ยังไงอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กด sub และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆและไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับ และผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกต้อง ผมอาจจะมองผิดก็ได้ เพื่อนๆสามารถแชร์มุมมองต่างๆของตัวเองเนี่ยไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวามกับผม และก็เปิดใจไปเทรดที่ Bybit กันดูครับ จะรู้ว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยถูกที่สุดแล้ว แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ